ป๋าเต็ดเดือดสาวติดโควิดทำเดือดร้อน ยืนยันไม่ยกเลิกบิ๊กเมาน์เท่น จากกรณีที่กำลังเป็นที่จับตามองเพราะเป็นผลกระทบกันในวงกว้างจากกรณีของสาวที่ทำงานในสถานบันเทิงจังหวัดท่าขี้เหล็กในประเทศเมียนมาได้แอบลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยโดยในช่องทางธรรมชาติและไม่มีการกักตัวก่อนจะทราบว่าติดโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากที่ได้เข้ามาในประเทศยังได้เดินทางไปทั่วเช่นคอนเสิร์ตผับก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนาของตนเอง ล่าสุดป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมได้โพสต์ข้อความผ่านบน Facebook พร้อมระบุว่ากว่าจะจัดงานได้แต่ละงานตรวจแล้วตรวจอีกต้องผ่านไม่รู้กี่ด่านเพื่อให้ผู้อนุมัติพอใจแล้วก็มีคนมักง่ายไม่กี่คนทำให้พังกันเป็นแถบเซ็ง แฮชแท็ก Big Mountain Festival ไม่ cancel นะขอให้สบายใจ แฮชแท็ก ขาดใครไม่ขาดมาขาดน้องอิงโกรธมากและอีกข้อความได้ระบุว่าทำไมดีเจอองแองสะบัดแผ่นไม่นั่งเครื่องไฟนั้นทำไมต้องเป็นวรันธรเปานินทำไมทำไมโกรธมากย้ำอีกที Big Mountain Festival ไม่เลื่อนนะเจอกันทั้งนี้ก็ได้มีผู้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากรวมถึงสาวอิงค์วรันธรนักร้องสาวที่ป๋าเต็ดเอ่ยถึงนั่นเอง